สวัสดีครับซุมือกับพ่อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์สิมาเว้า มานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ มื้อนี้ขอเสนอคำว่าซ่างครับ คำว่าซ่างออกเสียงว่าซ่าง ลองว่าดูครับ ซ่าง ซ่างครับถูกต้องครับ คนอีสานภาษาอีสานเฮาตัวชอช้างจะออกเสียงเป็นซอโซ่ครับ จังซ่างพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนะครับ เป็นทูตสันถวไมตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เขาส่งไปให้รัฐบาลศรีลังกา รัฐบาลศรีลังกาก็มอบให้วัด วัดก็มีหน้าที่ให้ซ่างนะครับ ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ อยู่นั่นหลายปีครับ ยี่สิบ กว่าปีพุ่นนะครับ จนประสบความลำบากพอสมควรละ กลุ่มผู้ดูแลสัตว์ ที่เป็นเอกชนของศรีลังกาก็เลยร้องเรียนมารัฐบาลไทย ไทยเฮากะอ้าวตอบสนองทันทีโดยท่านรัฐมนตรี สรุปแล้วตอนนี้ซ่างพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนะครับ กลับมาอยู่อ้อมกอดของประเทศไทยเฮาแล้วครับ ท่ามกลางการ ดูแลรักษาหรือว่าปัวอย่างดีครับ ยังมีซ่างอีกนะครับหลายเชือกที่เขาส่งไปนะครับ ซึ่งก็ต้องติดตามเบิ่งกันต่อไปว่า ความคืบหน้าสิเป็นจังใด แต่ที่ให้ท่านได้ฮู้ก็คือคำว่าซ่างนี่แหละนะครับ คำว่าซ่างออกเสียงว่าซ่างนะครับอ่าสิว่าเป็นซ่างตัวผู้ซ่างตัวแม่สิเป็นซ่างพังซ่างพายก็แล้วแต่ครับ ก็เอิ้นว่าซ่างทั้งนั้นครับ นี่คือความหมายของคำว่าซ่างครับ เป็นคำนามแปลว่าช้างครับ พ้อกันไหมกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์โสดาศรีในมือต่อไป สำหรับมือนี้ สำบายดีครับ